นู่นไปเดินเล่นกับตาก่อน ไปด้วยกันนี่แหละตาก็ไป
ที่ อีตัวตุนเหรอ อีตัว
อ้วนอ้วนมาแล้ว
รถมาแล้วไปใครไปเที่ยวยกมือขึ้นใครจะไปเที่ยว
ให้หลานไปกินหน่อย
ไปเอ๋ไปด้วยใช่ไหมเอ๋ เนี่ยรถตู้มารับแล้วไปเร็วขึ้นรถตู้
รอก่อนรอก่อนรอ
ไป
พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไป
สวัสดียังจ้าลุงไงยัง
สวัสดียังสวัสดียัง สวัสดียังสวัสดียัง
จ้าด้วย
ครับ
ฝากรถด้วย
ได้ เองรถจอดไว้นี่เลยเนาะ ไปได้หลายคนดีเนาะอย่างนี้เนาะสบายเลยนี่
เต็มพี่ดูข้างในดิ
ข้างในก็เต็มเลย
ไปให้กัน
โอ้โหจับน้องไปจับน้อง
ไปหลังก็ได้
จับน้อง ใช้รถตู้มันคุ้ม คุ้มตรงนี้นะเนาะรถตู้เนาะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่เป็นไรครับ
สวัสดียัง
สวัสดียังลูก
เดี๋ยวนั่งหลังลงว่า
พี่เอามาผมกดไป
เต็ม
นอนเต็นท์เลยเหรอ
เล่นอยู่นอนเต็น
ได้หมดเลยลูกแป๊บนึง
หนาวเลยอะไรใครยังไงลืมอะไรไหม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
ลืมอะไรไหมยังไง
บ๊ายบายยังบ๊ายบายยัง พอน้องยาหยีได้ที่นั่งดีแล้วบ๊ายบาย
เอารถพี่เอกเข้าบ้านนะคะ
เดี๋ยวเอาเข้าบ้าน
ช่วงหนาวไม่ต้องเนาะ คงไม่หนาวหรอก
<laughs> มันก็คงหนาวหมดเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก
อันนี้บอกป้าบอกมานั่งนี่นะ
มา